ดอกดิน งามๆพี่น้องจ้ะ มีแต่ดอกงามๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้ะ แต่แท้แทมโอ้
สีงามเนาะ
โอ้ยสีคืองามแท้อ้าย ดอกดิน งามๆพี่น้องจ้ะ
ตั้งไกลหนีไปเลยครับ
เอาไปเฮ็ดข้าวเหนียวดำเนาะจ้ะ
โอ้เอาแต่หมูนี่ก็แพงแล้วเนาะ
เงินเอ้า นี่แต่ดอกงามๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ไปพูดอีกไอ้ ไม่ไอ้โอ้หลายหลายจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเนาะไอ้เนาะกำลังอ่อนๆอยู่
หนีไปเลยหนีไปเลย
หนีบเอารถแล้วเพิ่นบ่ให้ดึงเอาหากมันจ้ะ ป้าทีเดียว แต่ดอกอ่อนๆด้วย
มันเป็นเงาเงาอ่อนอยู่นี่
โอ้ยุงคือหลายแท้ เอาไปเฮ็ดข้าวเหนียวดำแล้วจ้ะพี่น้องแทนข้าวก่ำมาละ เอาไป ตำๆเขาก็ ปั่นเอาน้ำมันไปแช่ที่เขา
วันแกนำเลยนะ
เลือกเอาตัว
เลือกไปเลือกเอา มันมีต้นแดงกับต้นขาวเนาะ
แน่น โอ้ยยุงคือหลายแท้ อยู่ในป่ายุงหลายๆเนาะ นี่บ่เลย
ดูก่อน
ปาด ปานมะเขือยุงนะเฮานี่เนาะ
หลายคักยุง
ยุงน่ะ ไอ้ นี่ เงาบางไงเดี๋ยวนะไอ้ เงาบางไงเลย นั่นแหละ
มีหลายหลายในป่าเนี่ย
แต่ว่าสีแดงบ่ค่อยมีหลายเนาะต้นสีแดง
มันก็มีขึ้นไปมองๆนะ
นั่นอีกกอนึง ดอกอ่อนๆทั้งนั้นเลยเนาะไอ้
สมปงไหมวะ
แม่น อู้น
เอาทีเดียวก็แตกกันมาอีก
แม่น นี่พวงเดียวเด้อจ้ะเอาพี่พวน อยู่สูงพวนนะไอ้
ดอกสีม่วงมาใครอย่างนี้นะมันเกิดก่อนมั้งไง
เหี่ยวหมดแล้วจ้ะ
เหี่ยว
เอาได้อยู่นะไอ้
แต่ที่มันเป็นดอกแล้ว
เพื่อให้ขี้ดงขี้ดินมันออกนะจ๊ะเราก็ต้องล้าง
มันเหี่ยวมันฝนมาตกวะ
จักสองน้ำ
มันได้บานนะ
พอละ เทแล้วไปยัง อันดับแรกได้มาก็ต้องมา ล้างก่อนเนาะจ้ะ นี่แหละที่เขาเอามามือนี่ เลือกเศษหญ้าเศษหยังออกได้
อย่างนี้น้ำมันนี่เนาะ ยืนน้ำมันดอกมันเนี่ย
ดอกมัน ล้างอีกจากน้ำก่อนเนาะจ้ะ เศษดินขี้ดินขี้ดอน ขั้นตอนต่อไปคือการตำเด้อจ้ะพี่น้อง
ครกหินก็มีอยู่ครกหิน ตำเอาไว้น้ำโป่ง โอ้ว่ามันกระปุ่นปูมันเนี่ย
<laughs> ข้าวเฮาล้างไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เฮาก็จะแช่ไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง มื้อแลงเฮาก็จะนึ่งพอดี ลองเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> ครั้งแรกของการเฮ็ดข้าวเหนียวดำเด้อจ้ะ กรอง กรอง เดี๋ยวมาเบิ่งผลลัพธ์ตอนเฮานึ่งเด้อจ้ะ ว่ามันสิเปลี่ยนสีให้เฮาบ่เนาะจ้ะ เราจะไปนึ่งก่อนเด้อจ้ะ บัดนี้พี่น้อง ซาวขึ้นมา ก็เบิ่งเด้อจ้ะว่ามันจะออกมาเป็นสีดำให้บ่
แล้วก็ดำ
จะได้กระดำบ่ เม็ดก็เปลี่ยนสีด้วยเนาะอ้าย
แม่น
เออ มัน เฮาแช่ไว้ตั้งแต่บ่ายโมงนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าจ้ะ ไปเบิ่งเลยนะจ๊ะว่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำหลายเด้อ เรื่อมหน่อยปานใด ปิดฝา จะแท้แท้ม โอ้
สีงาม
โอ้ย สีคืองามแท้อ้าย